วันนี้พามาดูต้นกระถินเทศหรือดอกคำใต้นะคะ ชื่อมาของกระถินเทศก็คือดอกของเขาอ่ะจะเหมือนกับกระถินนะคะ ส่วนเทศก็คือมาจากต่างประเทศ ส่วนคำว่าดอกคำใต้ก็คือ ภาษาเหนือดอกคำแปลว่าดอกไม้สีเหลือง ส่วนใต้เนี่ยก็คือต้นกระถินเทศเนี่ยเมื่อก่อนจะมีขึ้นเยอะที่ภาคใต้ เรามาดูข้อมูลจากกรมหลวงบุเรศบำรุงการจากหนังสือต้นไม้กับมนุษย์ที่ท่านประพันธ์ไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะ ท่านระบุเอาไว้ว่ากระถินเทศหรือกระถินหอม กะเหรี่ยงเรียกว่าเกากลีนอง พายัพหรือภาคเหนือเรียกว่าดอกคำใต้ ภาคใต้เรียกว่าถิน ปัตตานีเรียกว่าบุหงา สะสมนา มลายูเรียกว่าบุหงาเซียม เป็นต้นไม้พุ่มกลางสูง สามถึงห้า เมตร ใบเล็กเป็นฝอย มีหนามแหลม แข็งยาว ดอกเป็นรูปกลม มีเกสร มีฝอยนุ่มสีเหลืองแก่ หอมแรงมาก บานในเวลาเช้า ส่งกลิ่นหอมตลอดวัน ออกดอกฤดูหนาว คือเขาเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมมากนะคะ ต้นนี้ปลูกมากทางภาคใต้ แล้วก็ในประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสใช้สกัดทำน้ำหอม ยางของต้นเป็นกาวชนิดหนึ่ง ใช้ผสมยาผงเพื่อปั้นเป็นเมล็ด จะเกาะแข็งตัวแก้ไอผสมกับยาอื่นๆ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในฝรั่งเศสนะปลูกเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมทำน้ำหอม เป็นพืชสมุนไพรโดยใช้เปลือกเป็นยาฝาดสมาน แก้ไอและริดสีดวงทวาร รากใช้แก้โรคไขข้ออักเสบ ทำให้อาเจียน ใช้พอกแก้บวม ต้น ต้มรวมกับขิง ใช้อมบ้วนปากแก้เหงือกอักเสบและมีเลือดออก ดอกใช้เป็นยาแก้เกร็งและเป็นยาฆ่าแมลง ใบใช้เป็นยาพอกแผล ยางที่ได้จากลำต้นมีคุณภาพดี นำมาใช้ทางด้านเภสัชกรรม เป็นสารแขวนลอย ฝักนำมาใช้เป็นสีย้อมผ้า แบบการใช้น้ำฝาดและทำน้ำหมึก น้ำมันดอกกระถินเทศใช้แต่งกลิ่นอาหาร เครื่องดื่ม ขนมหวาน และลูกกวาด แต่ต้องใช้ในปริมาณต่ำ คนทางภาคเหนือนะคะจะใช้รากต้มน้ำอมแก้ปวดฟัน ตำรายาไทยใช้รากกินเป็นยาอายุวัฒนะ